มามามาครับ วันนี้นะครับมันเดินสนามสายใต้ เอส ซี ชั้นทำพาสปอร์ตนะครับ ได้พระมาหลายองค์เลย แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดู ดูอะไรดี หลวงปู่แผ้วดีกว่า ได้ข่าวว่าหลวงปู่แผ้วช่วงนี้กำลังแบบ ฮอตฮิตนะครับ เราก็ดูเอาไว้ หรือว่าใครมีสวยๆเราก็ เช่าบูชานะครับ สวยๆก็เช่าบูชาเนาะเหรียญหลวงปู่แผ้วปวโร ดูยังไง นี่ครับ มีทั้งหมดสองบล็อก บล็อกสอแตกกับไม่แตกดูตรงนี้ สอบอลฤาษี ไม่มีเส้นแตกเนาะ อยู่ตรงขอบ ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมอันนี้คือบล็อกธรรมดา หลวงปู่แผ้วปวโร มีเนื้อทองแดง เนื้อเงินเนื้อทองคำน่าจะมีแน่นอนนะครับนวะผมไม่เคยเจอนะครับเบื้องต้นนะมีทั้งหมดสองบล็อกสององค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเป็นบล็อกธรรมดาทั้งคู่เล่นไม่ยากนะครับดูไม่ยาก ดูไม่ยาก ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมมีเส้นตะเกียบคู่แล้วใน เนี่ยมีเส้นคมคมคมวิ่งเลย นะครับ พื้นเหรียญ มีกระแสปั๊มบางๆก็ธรรมชาติดีนะดูไม่ยากนะครับพลิกมา ด้านหลัง จำรูเจาะแม่นๆดูรอยพวกนี้เห็นไหม เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่ง ดูรูเจาะ เหมือนกันเป๊ะ เห็นไหม รูเจาะ รุ่นแรกนะครับ วัดกำแพงแสน ดูตัวตัด ตัดเดียวกันเป๊ะเลยเห็นไหม ลักษณะการตัดเหรียญ พลิกอีกข้างหนึ่ง ดูตัวตัด นี่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลย ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ลักษณะการตัดเหรียญเนี่ย ผมเคยเจอนะผมว่ามันจะไม่น่าจะมีลักษณะการตัดเดียว นะครับเหรียญหลวงปู่แผ้วปวโรรุ่นแรกพับเพียบ ใครสนใจหรือว่าจะเช่าบูชาก็ติดต่อได้นะครับหรือว่าใครมีเราก็ยินดีรับเช่า